สนับสนุนโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ All New Suzuki Swift เร้าใจทุกประสาทสัมผัส Dunkin' Donuts Coffee and Donut ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์
ตอนนี้ไปอยู่ที่ Nevele Grand Big Canal หรือคลองใหญ่ครับคุณผู้ชมครับคลองนี้นะครับขุดมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 13 สำหรับผู้ที่ริเริ่มให้ขุดคลองนี้ก็คือ 2 ตระกูลดังครับไม่ว่าจะเป็นตระกูลวิสคอนติตระกูลสฟอร์ซาเพื่อใช้ในการขนถ่ายสินค้าและการคมนาคมในเวลานั้นครับ
Enough to lose the sound.
จุดประสงค์ที่ขุดคลองนี้ขึ้นมานะครับเนื่องจากว่ามิลานโนนะครับไม่มีทางออกสู่ทะเลไม่มีทางออกสู่แม่น้ำฉะนั้นครับนะจำเป็นต้องขุดคลองนี้ขึ้นมาเพื่อเชื่อมต่อกับแม่น้ำทิซิโนครับ
The light, and I can't change for you.
และในช่วงศตวรรษที่ 15 ท่านเลโอนาร์โด ดาวินซีท่านได้คิดค้นระบบการผันน้ำเข้าสู่ลำคลองทำให้ลำคลองสายนี้มีน้ำเต็มตลอดทั้งปีเลยครับคุณผู้ชมครับ ในปัจจุบันนี้นะครับลำคลองสายนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากมายของเมืองมิลานครับเพราะว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับมาที่ลำคลองสายนี้เพื่อที่จะมาชมวิถีชีวิตของผู้คนริมสองฝั่งคลองรวมทั้งมีร้านอาหารมีบาร์เบียร์ไนท์คลับและร้าน art gallery นะครับอันนี้โอ้เรียกว่าเกือบจะมีทั้งสองฝั่งริมคลองเลยครับ
You don't
นี่ครับก็ยังคงเห็นสภาพของบ้านเรือนที่ยังคงเป็นบ้านเก่าๆยุคแรกๆของการสร้างคลองฮะเรียกว่าคลาสสิกมากๆครับ
All in all is love I feel, and you'll never lose me.
โอ้ ว้าเบลล่าสวยมากๆครับคุณผู้ชม
My world, but I don't change for.
เข้ามาตรงบริเวณเวิร์กนี่แหละครับก็เรียกว่าจะมีแกลเลอรี่หลายๆ
Sounds so clever, come together.
โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับนะเจ้าของแกลเลอรี่เองเนี่ยก็จะเป็นศิลปินเองครับนะก็จะบรรจงสร้างสรรค์ผลงานก็นี่ก็เป็นชิ้นงานน่ารักน่ารักครับนะเป็นเรื่องราวลูกโป่งเป็นระเบียงริมคลอง
Make me live forever and together
ถนนสายริมคลองนะครับคุณผู้ชมครับในบางวันเนี่ยก็จะมีการจัดหรือว่าแสดงงานศิลปะครับนะแต่วันนี้เป้โชคดีครับนะก็เผอิญว่าเป็นช่วงที่เขานำงานศิลปะนะครับมาจัดแสดงบนถนนที่อยู่ริมคลองครับ งานศิลปะก็มีหลากหลายนะครับก็ขึ้นอยู่กับไอเดียของศิลปินแต่ละคนครับอย่างงานนี้ก็เป็นงาน painting นี่ครับแล้วก็วาดลวดลายบนเสื้อยืดครับก็จะมีทั้งน้องแมวน้องหมาครับก็เก๋ไก๋ดีฮะ
Sounds so clever.
น่าเสียดายครับคุณผู้ชมครับวันนี้ท้องฟ้าอากาศไม่เป็นใจเลยครับมีฝนตกตลอดเวลาครับทำให้การเที่ยวชมสองฝากฝั่งริมคลองเนี่ยขาดสีสันขาดบรรยากาศไปครับแต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมท่านใดมาเที่ยวที่มิลานก็ลองแวะมาที่ริมคลองครับ ที่นี่ฮะนาเวรีแกรนแล้วก็จะรู้ว่าบรรยากาศในยามปกติที่ไม่มีฝนจะเป็นยังไงครับ ต้องสุดยอดและต้องเยี่ยมกว่าเป้แน่นอน
You don't care, but we make it. And I worry not to lose the sound. All in all is what I feel.
ถ้าจะเอ่ยถึงเมืองที่เป็นศูนย์กลางแห่งแฟชั่น เมืองที่เลิศล้ำด้านงานศิลป์ เมืองที่มีเอกลักษณ์ด้านอาหารและการกิน ต้องที่นี่ครับ เมืองมิลาน ถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดกำลังมองหาสถานที่ท่องเที่ยว มาเที่ยวที่นี่สิครับ มิลาน ทริปหน้า The Insider เป้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน ติดตามชมนะครับ ร่วมเดินทางไปพร้อมกับเป้ ค้นหาประสบการณ์อันแปลกใหม่ The Insider
Love with ever in the heaven.
ทัวร์กูรู ทัวร์ของนักเดินทางที่รอบรู้เรื่องทัวร์ขอเสนอ รายการทัวร์ยอดนิยม ยุโรปยอดนิยม อิตาลี สวิส ฝรั่งเศส 8-9 วัน ราคาเริ่มต้นที่ 69,900 บาท ยุโรปตะวันออก 8 วัน เยอรมัน เช็ก สโลวัก ออสเตรีย ฮังการี ราคาเริ่มต้นที่ 59,900 บาท สุดพิเศษ เที่ยวอังกฤษเกาะติดกระแสโอลิมปิก ลอนดอน 7-8 วัน ราคาเริ่มต้นที่ 55,555 บาท แกรนด์รัสเซีย มอสโก เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก 8 วัน ราคาเริ่มต้นที่ 59,999 บาท เดินทางได้ทุกเดือน โครเอเชียสุดสวย 7-8 วัน ช่วงใบไม้ร่วง เดินทางเดือนกันยายน ราคาเริ่มต้นที่ 75,900 บาท พิเศษสุด เจาะลึกตุรกี 9 วัน ทัวร์ดีๆ ราคาประหยัด เริ่มต้นเพียง 55,999 บาท เดินทางได้ทุกเดือน สอบถามรายการเดินทางได้ที่ 02 291 7711 หรือ 085 233 7711 ขอขอบคุณการเดินทางโดย สายการบิน Turkish Airlines Globally Yours นำโลกทั้งใบไว้ในมือคุณ อาทิตย์หน้า The Insider จะพาคุณผู้ชมไปดินแดนแห่งมนต์ขลังเสน่ห์แห่งอันดาลูเซีย สเปนใต้ มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากมาย อย่าลืมติดตามชมให้ได้นะคะ